ถอดเสื้อนายมา
ถอดทำไมเหรอครับ
ถอดออกมาเถอะหน้า อย่ามาถามเยอะ
ประธานบริษัทตัวดีมีเสื้อผ้าของเด็กใหม่ แล้วเด็กใหม่ก็ดันมีเสื้อผ้าของท่านประธานนะสิ อุ๊ย คิดดีไม่ได้เลยนะคะพี่หวา
เฮ้ยสายแล้ว ต้องโดนคุณแม่ดุแน่ๆเลยเนี่ย เฮ้ย เร็วๆสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย เสื้อฉัน
เออขอโทษครับ เมื่อกี้ผมสะดุด ผมไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ย ชีวิตฉันสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆ
เดี๋ยวผมช่วยครับ
ไม่ต้อง ถอยออกไปให้ห่างๆฉันเลยนะ
เออครับ
ถอดเสื้อนายมา
ฮะ ถอดเสื้อ ถอดทำไมเหรอครับ
ถอดออกมาเถอะหน้า อย่ามาถามเยอะ
เออครับครับ
เสร็จหรือยัง
เออได้แล้วครับ นี่ครับ
อ่ะ ถือสิ หันหลังไปทางนู้นด้วย แล้วก็ห้ามหันมาจนกว่าฉันจะสั่งนะ
เออครับครับ
นี่ หันมาทำไมอ่ะ หันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อขอโทษครับ
นี่ ถือเสื้อให้ฉันสิ อย่าหันมานะ
นี่คุณ ผมขอโทษจริงๆนะ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องเลย ฉันไม่รับคำขอโทษ นายนี่มัน เอากระเป๋าฉันมาสิ ค่ะคุณแม่ เฟิร์นถึงแล้วค่ะ กำลังจะเข้าไปแล้วค่ะ ค่ะคุณแม่ ฝากไว้ก่อนเถอะ เชิญค่ะ
อ้าวเฟิร์นทำไมใส่ชุดแบบนี้มาล่ะลูก
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เออคุณแม่มาหาเฟิร์นมีอะไรหรือเปล่าคะ
แม่จะพาพนักงานใหม่มาแนะนำตัว นี่คุณจิรายุจะมาเป็นพนักงานฝึกงานที่บริษัทเรา
อ๋อ ค่ะ
สวัสดีครับ
คนนี้เหรอคะคุณแม่
ใช่จ้าจะมาทำงานวันนี้วันแรก ฝากมอบหมายงานให้ด้วยนะ
อ่ะ ฉันเอาเสื้อมาคืน ฉันซักให้แล้ว
อ๋อครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไร
นี่ชุดของคุณครับ ผมซักมาให้แล้วเหมือนกัน
ชุดฉันไม่ต้องคืน เอาทิ้งไปเลย
เออหมายความว่าไงครับ
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่เอาแล้วไง พูดยากพูดเย็นจริงเลย ขอบคุณนะที่ให้ยืมเสื้อ
ไม่เป็นไรครับ
นี่โยก
ว่าไงคะพี่วา
แกได้ยินข่าวเหมือนพี่บ้างไหม
ข่าวอะไรเหรอคะ
ก็ข่าวที่ว่าประธานบริษัทตัวดีมีเสื้อผ้าของเด็กใหม่แล้วเด็กใหม่ก็ดันมีเสื้อผ้าของท่านประธานนะสิ
อุ๊ยคิดดีไม่ได้เลยนะคะพี่วา
พี่วาคะ มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะคะ
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าไม่ใช่อย่างที่คิดและจะเป็นแบบไหนล่ะคะพี่เฟิร์น
โยก มันเป็นอุบัติเหตุ
นี่ยายเฟิร์นฉันไม่ใช่เด็กสามขวบนะใครเชื่อแกก็โง่แหละฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคุณแม่คุณแม่จะได้รู้สักทีว่าลูกสาวคนโปรดทำตัวต่ำแค่ไหน
พี่วา
ไปกันดีกว่าค่ะพี่วา พี่เตรียมตัวเป็นประธานคนใหม่ได้เลย ส่วนพี่เฟิร์นก็ทำใจรอไว้เลยนะคะ ที่จะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งท่านประธาน เพราะเรื่องผู้ชาย
อุ๊ยน่าอายเนอะโยก ไปเถอะโยกเรารีบไปหาคุณแม่กันดีกว่า
คุณเฟิร์น คุณเฟิร์น กินน้ำก่อนครับ
บัตรสีบัตรเถิงอะ
นี่เฟิร์นถึงขั้นนี้แล้วเหรอเนี่ยต่ำอ่ะต่ำที่สุด
นั่นสิพี่วา ขนาดพี่วาเลวกว่าตั้งเยอะ ยังไม่กล้าทำแบบนี้เลย
โอ๊ยนี่ปากเหรอเนี่ยโยก
<laughs> ขอโทษค่ะพี่วาพอดีหยกไม่ได้ตั้งใจ
รีบถ่ายให้คุณแม่ดูดีกว่า
คุณเฟิร์น ดีขึ้นไหมครับ
ยีเฟิร์นแกไม่รอดแน่ ไปกันเถอะโยก
กินน้ำอีกรอบนะคุณเฟิร์น
ขอบใจนายมากนะ ถ้าไม่ได้นาย ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรครับคุณเฟิร์น
ยายเฟิร์นแกทำอะไรลงไป ฉันอุตส่าห์ให้แกมาเป็นประธานบริษัทแทนฉัน เพื่อพิสูจน์ความสามารถที่แกมี แต่แกกลับทำเรื่องน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้ในบริษัท
คุณแม่คะ มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ใช่ไหมนาย
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ
หืม ยังจะโกหกอีกเหรอ
หนูไม่ได้โกหกนะคะ
ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกมาเป็นอย่างดี ไปเอานิสัยแย่ๆแบบนี้มาจากไหน
คุณแม่
ไฟต่ำซะด้วยนะพี่เฟิร์น
นั่นสิ สงสัยเด็กใหม่มันเร้าใจ เลยเก็บอาการไม่อยู่
ทุกคนครับ มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดจริงๆนะครับ ที่คุณเฟิร์นเอาเสื้อผมไปใส่ เพราะผมทำกาแฟหกใส่เขา แล้วเรื่องที่ห้องอาหาร คุณเฟิร์นเขากินเค้กติดคอ ผมก็แค่ไปช่วยเขา ไม่มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลยครับ
โถโถโถ นี่นายเป็นแค่เด็กใหม่ ใครเขาจะไปเชื่อคำพูดนายกัน
หรือว่ามันจะวางแผนจับพี่เฟิร์นคะพี่วา พี่เฟิร์นยิ่งซื่อๆอยู่
นี่เด็กใหม่ แกคิดจะจับลูกสาวฉันเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัว
คุณแม่คะ พอเลยค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่โอเคที่จะให้เฟิร์นเป็นประธานบริษัทต่อ ให้คนอื่นมาแทนก็ได้ค่ะ
หืมยายเฟิร์น นี่แกเห็นผู้ชายสำคัญกว่าชีวิตตัวเองเหรอ ได้ งั้นฉันจะปลดตำแหน่งประธานบริษัทของเธอเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องหรอกครับ ให้คุณเฟิร์นเป็นประธานบริษัทเนี่ยแหละ เหมาะสมแล้ว
นี่แก เป็นแค่เด็กใหม่ มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้
จริงๆแล้วผมไม่ใช่เด็กใหม่หรอกครับ
ถ้าแกไม่ใช่เด็กใหม่ แล้วแกเป็นใครกันแน่
ผมเป็นประธานบริษัท แอล เค ที Supply ที่มาร่วมลงทุนกับบริษัทของคุณไงล่ะครับ
ไม่จริงอ่ะ
จริงครับ ที่ผมทำแบบนี้ เพราะผมอยากรู้นิสัยใจคอของคนที่นี่ ว่าเราสมควรร่วมงานกันไหม และผมก็คิดว่าคนที่เหมาะสมคือคุณเฟิร์นครับ เพราะคนอื่นมีแต่อิจฉาริษยากันทั้งนั้น ขนาดครอบครัวของตัวเองก็ไม่เว้น
เฟิร์นแม่ขอโทษนะที่แม่เข้าใจผิดไม่ยอมฟังหนูให้ดีก่อน
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ หนูเข้าใจคุณแม่ค่ะ
สวยแล้ว
พี่วา เอายังไงดี
ไม่ต้องเอาไงทั้งนั้นแหละ พวกเธอสองคนเรามีเรื่องต้องคุยกันวันๆสร้างแต่ปัญหาไม่หยุดหย่อน
ค่ะ ขอโทษค่ะคุณแม่
ขอโทษค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ คุณเฟิร์น
ค่ะ ยินดีเช่นกันค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน